พันท้ายนรสิงห์เนี่ยรู้ดีว่าโทษของการทำหัวเรือพระที่นั่งเอกชัยหักก็คือประหารชีวิต ก็เลยขึ้นมากราบทูลพระเจ้าเสือขอให้ประหารชีวิตตัวเองถึงสามครั้งสามคราด้วยกันนะครับ
คือทุกครั้งที่เรามีเรื่องทุกข์ใจหรือว่าจะเลือกตั้งหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็มาไหว้ขอพรให้ให้เราประสบความสำเร็จประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยมัน คือเราเป็นคนพื้นที่ เราก็เลยคิดว่ามีอยู่จริง
ปั้นใครตายหมด ปั้นใครตายหมด จะไม่ให้ช่างปั้นพันท้ายนรสิงห์ พอบอกพันท้ายนรสิงห์เนี่ยผม ขนลุกเลย หลวงพ่อผมปั้นใครแล้วมันตายหมดนะอย่าให้เขาเป็นเป็นแบบเลย ถ้าเป็นแบบแล้วผมว่าทุกรายตายหมด
ไม่ว่าใครจะเป็นใหญ่เป็นโตมียศถาบรรดาศักดิ์ ประมาณใดก็ตามทีเนี่ย ไม่อาจจะกระทำ สิ่งที่ผิด กับกฎหมายได้